สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ประจำวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เจอกันอีกครั้งนึงนะคะกับครูนัทแล้วก็ครูดาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแรงไม่สัมผัส แม่เหล็กและแรงแม่เหล็กค่ะ ตัวชี้วัด ว สองจุดสอง ป สามทับสาม จำแนกวัตถุโดยใช้การดึงดูดกับแม่เหล็กเป็นเกณฑ์จากหลักฐานเชิงประจักษ์ สำหรับบทนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของแม่เหล็กและแรงแม่เหล็กค่ะ ซึ่งนักเรียนทราบไหมคะว่า แม่เหล็กและแรงแม่เหล็กนี้จะเป็นแรงประเภทใดระหว่างแรงไม่สัมผัสและแรงสัมผัส ค่ะ ถูกต้องค่ะ แม่เหล็กและแรงแม่เหล็กนี้จะเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ แล้วนอกจากแรงแม่เหล็กแล้วจะมีแรงอีกสองประเภทนะคะ ที่จะจัดอยู่ในประเภทแรงไม่สัมผัสก็คือมีแรงโน้มถ่วงแล้วก็แรงไฟฟ้าค่ะ ซึ่งแรงไม่สัมผัสนะคะ ความหมายก็คือการออกแรงของวัตถุหนึ่งกระทำต่ออีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองไม่มีการสัมผัสกันค่ะ ซึ่งแบ่งได้เป็นสามประเภทก็คือ หนึ่ง แรงโน้มถ่วง ซึ่งแรงโน้มถ่วงก็คือแรงดึงดูดของโลกหรือแรงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้ผิวโลก โดยจะดึงดูดวัตถุซึ่งกันและกันเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกทำให้วัตถุต่างๆตกสู่พื้นโลกเสมอ และทำให้วัตถุมีน้ำหนักค่ะ สอง ค่ะ แรงไฟฟ้า แรงไฟฟ้านะคะจัดเป็นแรงธรรมชาติ ซึ่งจะมีประจุไฟฟ้าสองชนิดก็คือประจุบวกแล้วก็ประจุลบค่ะ สาม ค่ะ แรงแม่เหล็กนะคะ แรงแม่เหล็กก็จะเป็นแรงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเช่นเดียวกับแรงโน้มถ่วงแล้วก็แรงไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเรานะคะจะไปเรียนเนื้อหากันในสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะค่ะ มาที่แรงที่หนึ่งนะคะ แรงโน้มถ่วง ซึ่งแรงโน้มถ่วงนะคะเป็นแรงที่เกิดจากธรรมชาติ โดยแรงโน้มถ่วงนะคะ คือแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นแรงซึ่งกระทำต่อวัตถุทุกชิ้นโดยมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก ซึ่งเป็นแรงที่ยึดเหนี่ยววัตถุให้ติดอยู่กับพื้นโลก เพื่อไม่ให้วัตถุหรือแม้กระทั่งบรรยากาศหลุดปลิวไป หากไม่มีแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงดึงดูดของโลกก็ได้ และจัดเป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ โดยแรงดึงดูดของโลกนะคะจะกระทำต่อวัตถุหนึ่งๆทำให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลก และทำให้วัตถุมีน้ำหนักค่ะ ดังในสไลด์นะคะ เป็นตัวอย่างภาพที่ครูยกมาค่ะ ก็คือเป็นภาพที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนสังเกต นักเรียนทราบไหมคะว่าภาพที่หนึ่งนี้เป็นภาพอะไร อ่า ถูกต้องค่ะ เป็นภาพของลูกยางนะคะ หรือต้นยางที่ออกลูกค่ะ ซึ่งในภาพนะคะเป็นลูกยางที่กำลังร่วงหล่นจากต้นลงสู่พื้นโลกตามแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองค่ะ ภาพที่สองนะคะ ก็คือเป็นภาพอะไรเอ่ย ค่ะ เป็นภาพใบไม้นะคะที่หล่นลงมาจากต้น เพราะว่าเมื่อใบไม้แห้งเหี่ยวนะคะ ก็จะหล่นลงมาตามแรงดึงดูดของโลกลงสู่พื้นดินนะคะ ค่ะ และเราลองไปดูตัวอย่างที่ครูยกมานะคะ มีตัวอย่างอะไรบ้าง เพื่อจะอธิบายแรงโน้มถ่วงของโลก และเป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ ติดตามในสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ ตัวอย่างแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกจัดเป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ ดังในภาพนะคะ ภาพสไลด์ในตัวอย่างนี้ก็คือเป็นการกระโดดร่มค่ะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตไหมคะว่าการกระโดดร่มนี้จะไม่มีแรงมากระทำต่อผู้ที่กระโดดร่มลงมาเลยนะคะ ก็คือวัตถุที่หนึ่งนะคะ ไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุที่สอง จะทำให้ผู้ที่กระโดดร่มนั้นนะคะ ลอยอยู่ในอากาศได้ค่ะ และจะตกลงสู่พื้นโลกตามแรงโน้มถ่วงนั่นเองค่ะ ค่ะ มาถึงตัวอย่างที่สองนะคะ จากภาพให้นักเรียนสังเกตเป็นภาพอะไรคะ ค่ะ เป็นภาพที่แอปเปิลตกลงมาจากต้นใช่ไหมคะ ค่ะ จากภาพนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าแอปเปิลผลที่สุกแล้วมีน้ำหนักมากหรือพอดีก็จะตกร่วงลงสู่พื้นโลกตามแรงโน้มถ่วงนะคะ ซึ่งแอปเปิลนั้นจะเป็นวัตถุหนึ่งจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกทำให้ตกลงมาโดยไม่มีอะไรมาสัมผัสกับลูกแอปเปิลเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นแรงไม่สัมผัสนั่นเองค่ะ ค่ะ มาที่แรงไม่สัมผัสแรงที่สองกันนะคะ ก็คือแรงไฟฟ้า แรงไฟฟ้าเป็นแรงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ จากประจุสองชนิดคือประจุบวกและประจุลบค่ะ ซึ่งแรงไฟฟ้าเป็นแรงระหว่างอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า หากเป็นประจุชนิดเดียวกันจะเกิดแรงผลักกัน หากเป็นประจุต่างชนิดกันจะเกิดแรงดึงดูดกันค่ะ ให้นักเรียนดูภาพด้านหน้าสไลด์นะคะ จะแบ่งเป็นสองชนิดก็คือ สองจุดหนึ่ง แรงดึงดูดกัน ซึ่งแรงดึงดูดกันนะคะ เป็นประจุต่างชนิดกัน ระหว่างประจุลบและก็ประจุบวกจะเกิดแรงดึงดูดเข้าหากันค่ะ ส่วนในข้อที่ สองจุดสอง แรงผลักนะคะ จะเป็นประจุชนิดเดียวกัน เมื่อเข้าใกล้กันก็จะเกิดแรงผลักค่ะ ดังภาพที่หนึ่ง ประจุลบกับประจุลบ ถ้าเข้าใกล้กันก็จะเกิดแรงผลักออกจากกัน และประจุบวกกับประจุบวก หากเข้าใกล้กันก็จะเกิดแรงผลักออกจากกันเหมือนกันค่ะ ค่ะ ซึ่งแรงไฟฟ้านะคะ แรงไฟฟ้าทางไฟฟ้าที่เกิดจากการถูวัตถุจะทำให้วัตถุนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อนำวัตถุมาถูกันจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประจุระหว่างประจุบวกและก็ประจุลบค่ะ ซึ่งเมื่อนำวัตถุมาถูกันนะคะ จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประจุระหว่างวัตถุ ในของแข็งของประจุลบนะคะ จะเคลื่อนตัวได้ง่ายกว่าประจุบวก ซึ่งวัตถุที่สูญเสียประจุลบจะมีประจุอิสระบวก ส่วนวัตถุที่รับประจุลบไปก็จะมีประจุอิสระลบ ซึ่งวัตถุที่มีอิสระจะสามารถแสดงอำนาจทางไฟฟ้าได้ เช่นการดูดวัตถุที่เบาๆได้ ดังภาพที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ ให้นักเรียนสังเกตทั้งสองภาพเลย โดยภาพที่หนึ่งคือการถูลูกโป่งกับผม ส่วนภาพที่สองก็คือการถูลูกโป่งกับผ้าสักหลาดค่ะ เราจะไปเรียนรู้นะคะว่าหากเอาวัตถุมาถูกับเส้นผมหรือถูกับผ้านะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราไปเรียนรู้กันในสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ มาที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ การถูลูกโป่งกับผมนะคะ หากเรานะคะนำลูกโป่งไปถูกับผ้าหรือวัตถุอื่นๆนะคะ เช่นผ้าสักหลาดหรือถูกับผ้าขนหนูต่างๆนะคะ แล้วนำมาเข้าใกล้ผมนะคะ จะเกิดแรงไฟฟ้าซึ่งเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ ซึ่งสามารถดูดเส้นผมขึ้นมาได้ จะทำให้เส้นผมนะคะ ดูดติดมากับผิวของลูกโป่งฟูฟ่องดังที่นักเรียนเห็นในภาพหน้าจอณขณะนี้เลยค่ะ ค่ะ ดังตัวอย่างนะคะก็คือการนำลูกโป่งไปถูกับผ้าสักหลาด แล้วสามารถนำไปติดไว้บนผนังได้ เพราะว่าเกิดเป็นแรงไฟฟ้านะคะ เพราะว่าประจุไฟฟ้าของผิวลูกโป่งไปดึงดูดกับประจุของฝาผนังค่ะ ดังในภาพนะคะ หากนำลูกโป่งมาเข้าใกล้กันนะคะ ก็จะเกิดแรงผลักออกจากกัน เพราะว่าประจุเหมือนกัน จึงเกิดแรงผลักออกจากกัน หากแต่นำลูกโป่งไปติดกับฝาผนังไว้ และลูกโป่งติดที่ฝาผนังได้ เพราะว่า ประจุต่างชนิดกันเกิดแรงดึงดูด กันค่ะ ให้นักเรียนสังเกตในภาพนะคะก็คือในลูกโป่งที่ติดกับฝาผนัง ประจุลบ จะเกิดแรงดึงดูดกับประจุบวกของฝาผนัง จึงทำให้ลูกโป่งนั้นสามารถติดอยู่บน ฝาผนังได้ค่ะ ซึ่งนะคะ เป็นการเกิดแรงไฟฟ้าและ เป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ ค่ะ มาที่แรงไม่สัมผัสแรงที่สามนะคะ ก็คือแรงแม่เหล็กค่ะ ซึ่งแม่เหล็กคืออะไรใครทราบบ้างคะ อ๋อค่ะ ถูกต้องค่ะ แม่เหล็กก็คือวัตถุที่มีแรงดึงดูด หรือแรงผลักระหว่างแม่เหล็กด้วยกันเองนะคะ แล้วก็มีอะไรนะคะ สนามแม่เหล็กค่ะ ที่ทำให้ดึงดูดวัตถุที่เป็นสารของแม่เหล็กได้ค่ะ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆได้ในกิจวัตรประจำวัน ซึ่งเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับแม่เหล็กและแรงของแม่เหล็กได้ในสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ค่ะ แม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กคือวัตถุชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดูดโลหะบางชนิด ซึ่งเราสามารถแบ่งชนิดของแม่เหล็กได้จากลักษณะการเกิด ได้สองชนิดนะคะ ก็คือแม่เหล็กที่เกิดจากธรรมชาติ และแม่เหล็กที่ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ และแม่เหล็กนะคะ มีแรงดึงดูดหรือแรงผลักระหว่างแท่งแม่เหล็กด้วยกันเองค่ะ และแท่งแม่เหล็กนะคะ มีสนามแม่เหล็กค่ะ ลักษณะแม่เหล็กนะคะ เกิดได้สองลักษณะดังที่ครูเคยเกริ่นเอาไว้เมื่อสไลด์ที่แล้วนะคะ ซึ่งลักษณะที่หนึ่งก็คือแม่เหล็กจากธรรมชาติหรือที่เรียกว่าแมกนีไทต์ค่ะ ซึ่งแมกนีไทต์นะคะ เป็นแร่ที่เกิดที่อุณหภูมิสูงจากการแทรกตัวอยู่ในหินหักกนีหรือในหินอ่อนค่ะ ซึ่งมีลักษณะ เป็นก้อนเม็ดที่เป็นผลึกเกาะกันแน่น มีเนื้อหยาบ มีสีดำสนิท เนื้อเปราะร่วนหรือมีรอยแตกไม่เรียบนะคะ ซึ่งเป็นตัวแร่ที่เป็นแม่เหล็ก ที่มีแรงดึงดูดกับแม่เหล็กดีมากค่ะ ลักษณะที่สองค่ะ แม่เหล็กที่ ประดิษฐ์ค่ะ ซึ่งผลิตจากฝีมือของมนุษย์นะคะ ซึ่งแม่เหล็กที่พบทั่วไปจะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง แม่เหล็กเกือกม้า สอง แม่เหล็กทรงสี่เหลี่ยม สาม แม่เหล็กตัวยู สี่ แม่เหล็กรูปวงแหวนค่ะ ซึ่งแม่เหล็ก จำพวกนี้นะคะ เป็นแม่เหล็กที่เกิดจากฝีมือของมนุษย์นำมาประดิษฐ์ขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ วัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้เรียกว่าสารแม่เหล็ก สารที่แม่เหล็กดึงดูดและทำให้เป็นแม่เหล็กได้ส่วนใหญ่จะเป็นโลหะค่ะ ซึ่งเป็นโลหะจำพวกเหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ นอกจากสารที่สารแม่เหล็กที่ทำให้แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ และจะมีวัตถุอีกหลายชนิดเลยนะคะ ที่ไม่ประกอบด้วยสารแม่เหล็ก ซึ่งทำให้แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ค่ะ เราไปเรียนรู้กันค่ะ นอกจากสารที่แม่เหล็กดูดได้จำพวกโลหะ โคบอลต์ นิกเกิล และก็เหล็กแล้ว ก็ยังมีสารที่แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ หรือวัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กนะคะ มีหลากหลายประเภทมากค่ะ ดังตัวอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่ในหน้าจอณขณะนี้นะคะ หนึ่งค่ะ พลาสติก พลาสติกไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือของใช้นะคะ ที่ทำมาจากพลาสติก ไม่สามแม่เหล็กนะคะ ไม่สามารถดึงดูดได้เพราะว่าไม่มีสารแม่เหล็กค่ะ สอง วัสดุประเภทไม้ ซึ่งไม้สามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุได้หลากหลายชนิด อาทิเช่น เฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาจากไม้ หรือของเล่นที่ทำมาจากไม้ ซึ่งแม่เหล็กก็ไม่สามารถดึงดูดได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าไม้ไม่มีสารแม่เหล็กนั่นเองค่ะ มาที่ประเภทที่สามนะคะ เป็นกระดาษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ เอ สี่ กระดาษลัง หรือ กระดาษหนังสือพิมพ์ สมุด หรือหนังสือนะคะ แม่เหล็กก็ไม่สามารถดึงดูดได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าไม่มีสารแม่เหล็ก มาที่วัสดุประเภทยางนะคะ ซึ่งยางไม่ว่าจะเป็นยางสังเคราะห์ หรือเป็นยางพารา หรือยางอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่นำมาทำเป็นของเล่นหรือของใช้ แม่เหล็กก็ไม่สามารถดึงดูดได้เช่นกันค่ะ เพราะว่ายางนั้นไม่มีสารแม่เหล็กค่ะ แก้ว แก้วก็เช่นกันค่ะ แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ เพราะว่าไม่มีสารแม่เหล็ก และก็มาที่โลหะจำพวกต่างๆนะคะ ที่ไม่ใช่โคบอลต์ ไม่ใช่นิกเกิล แล้วก็ไม่ใช่เหล็กนะคะ ก็คือโลหะจำพวกอลูมิเนียม ทองแดง หรือทอง หรือเงินนะคะ ซึ่งโลหะจำพวกนี้ไม่ได้ประกอบด้วยสารแม่เหล็ก หรือไม่มีสารแม่เหล็กอยู่ในโลหะนั้นเลย ทำให้แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ค่ะ ค่ะ แม่เหล็กนะคะ ดึงดูดวัสดุที่เป็นโลหะได้บางชนิดนะคะ เช่น เหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ และโลหะอื่นๆ เช่น เงิน ทองคำ หรือทองแดง ซึ่งโลหะจำพวกนี้นะคะ แม่เหล็กจะไม่สามารถดึงดูดได้ค่ะ ซึ่งนะคะ แม่เหล็กที่ดึงดูดได้จะเรียกว่าสารแม่เหล็กค่ะ ซึ่งสารแม่เหล็กนั้นนะคะ เป็นแรงที่แม่เหล็กกระทำกับสารแม่เหล็ก หรือแม่เหล็กด้วยกันนั่นเองค่ะ เรียกว่าแรงแม่เหล็กนะคะ โดยแรงแม่เหล็กนะคะ เป็นแรงที่ไม่สัมผัสค่ะ ซึ่ง แม่เหล็กนะคะ จะมีแท่งซึ่งแต่ละแท่งจะประกอบด้วยสองขั้วก็คือ หนึ่ง ขั้วเหนือ หรือใช้ภาษาอังกฤษว่า North ค่ะ จะใช้สัญลักษณ์ N ซึ่งขั้วเหนือจะชี้ไปทางทิศเหนือของโลกค่ะ ส่วนขั้วใต้นะคะ จะภาษาอังกฤษอ่านว่า South ค่ะ ใช้สัญลักษณ์ S นะคะ ซึ่งขั้วใต้จะชี้ไปทางทิศใต้เสมอค่ะ ซึ่งนะคะ ในตัวของแม่เหล็กเนี่ย จะมีแรงอยู่สองชนิดก็คือแรงดึงดูดและแรงผลักค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องชนิดของแรงแม่เหล็กนะคะ เรามาเรียนกันก่อนนะคะว่าแท่งแม่เหล็กนี้มีกี่ขั้ว นักเรียนทราบไหมคะว่าแท่งแม่เหล็กนี้มีกี่ขั้ว ค่ะ ถูกต้องค่ะ แท่งแม่เหล็กนั้นมีสองขั้วก็คือขั้วเหนือและก็ขั้วใต้นะคะ ซึ่งขั้วเหนือนะคะจะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว N ใหญ่ค่ะ ส่วนขั้วใต้นะคะจะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว S ค่ะ ซึ่งนะคะ ชนิดของแรงแม่เหล็กนั้นเราก็สามารถแบ่งเป็นสองชนิดเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือแรงดึงดูดและก็แรงผลักค่ะ มาที่แรงดึงดูดกันนะคะ แรงดึงดูดก็คือ หากนำขั้วแม่เหล็กต่างชนิดกันมาเข้าใกล้กันก็จะเกิดเป็นแรงดึงดูดนะคะ ดังเช่นตัวอย่างที่ครูยกมาค่ะ ก็คือเมื่อนำขั้วใต้และก็ขั้วเหนือมาเข้าใกล้กัน ก็จะเกิดแรงดึงดูดเข้าหากัน ส่วนแรงผลักนะคะ แรงผลักก็คือ หากนำแม่เหล็กที่มีชนิดเดียวกันมาเข้าใกล้กัน ก็จะเกิดเป็นแรงผลักออกจากกัน ดังเช่นตัวอย่างค่ะ หากนำขั้วเหนือกับขั้วเหนือมาเข้าใกล้กันนะคะ ก็จะเกิดเป็นแรงผลักออกจากกัน หากนำขั้วใต้กับขั้วใต้มาเข้าใกล้กันก็จะเกิดเป็นแรงผลักออกจากกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ชนิดแม่เหล็กมีทั้งหมดสองชนิดค่ะ ก็คือถ้าแม่เหล็กชนิดเดียวกันนำมาเข้าใกล้กันก็จะเกิดเป็นเป็นอะไรคะนักเรียนค่ะ เป็นแรงผลักออกจากกัน ส่วนถ้าแม่เหล็กต่างชนิดกันเมื่อนำมาเข้าใกล้กันนะคะ ก็จะเกิดเป็นแรงดึงดูดเข้าหากันนั่นเองค่ะ แรงดึงดูดและแรงผลักซึ่งมาจากขั้วเหนือและก็ขั้วใต้ของแท่งแม่เหล็ก โดยเส้นแรงแม่เหล็กจะมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ เราจะเรียกว่าสนามแม่เหล็ก ให้นักเรียนสังเกตแท่งแม่เหล็กในภาพที่หนึ่งค่ะ แท่งแม่เหล็กจะมีสองขั้ว ก็คือขั้วเหนือและก็ขั้วใต้ ขั้วเหนือจะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว N ใหญ่ ส่วนขั้วใต้จะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว S ใหญ่เช่นกันค่ะ และสิ่งที่สำคัญก็คือเส้นแรงแม่เหล็กนะคะ จะมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้อย่าง เสมอ นะคะ ซึ่งเราจะเรียก ว่าสนามแม่เหล็กค่ะ ซึ่งสนามแม่เหล็กนะคะ จะเป็นบริเวณที่มีเส้นแรงแม่เหล็ก ซึ่งเราเรียกว่าสนามแม่เหล็กค่ะ ซึ่งบริเวณที่อยู่โดยรอบแท่งแม่เหล็ก เราจะเรียกว่าสนามแม่เหล็กโลกดังในภาพที่สองค่ะ ให้เรียนสังเกตในภาพนะคะ ในภาพวงกลมสีเขียวนี้ก็คือเป็นเป็นอะไรคะนักเรียน เป็นโลกค่ะ แล้วก็มีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนะคะ โดย ตัวบริเวณขั้วโลกเหนือจะเป็นขั้วใต้ของแท่งแม่เหล็กเสมอค่ะ ส่วนบริเวณขั้วโลกใต้จะเป็นขั้วเหนือของแท่งแม่เหล็กเสมอ ซึ่งเราจะเรียก บริเวณนี้ว่า สนามแม่เหล็กโลกค่ะ หรือบริเวณที่อยู่โดยรอบแท่งแม่เหล็ก เราจะเรียกว่าสนามแม่เหล็กโลกค่ะ ซึ่งนะคะรอบๆแท่งแม่เหล็กแท่งหนึ่งจะมีสนามแม่เหล็กพุ่งออกไปรอบๆแท่งแม่เหล็กนั้น โดยตำแหน่งปลายแท่งแม่เหล็กจะมีความเข้มของสนามแม่เหล็ก และจะลดลงถัดเข้ามาจนถึงกึ่งกลางของแท่งแม่เหล็กนะคะ ซึ่งหากเรานำแท่งแม่เหล็กอื่นหรือวัตถุอื่นที่มีสายแม่เหล็ก มาเข้าใกล้สนามแม่เหล็กก็จะเกิดเป็นแรงดูดและแรงผลักนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ แม่เหล็กมีแรงแม่เหล็กซึ่งสามารถดูดตะปูได้โดยที่วัตถุไม่จำเป็นต้องสัมผัสกันนะคะ ให้นักเรียนสังเกตในภาพเมื่อแม่เหล็กนำแม่เหล็กมาวาง ตรงข้ามกับตะปูแล้วตะปูจะ พุ่งตรงเข้าหาแม่เหล็ก เพราะว่าแม่เหล็กมีแรงดึงดูด เพราะอะไรนักเรียนทราบไหมคะ ค่ะ เพราะว่าตะปูนะคะ เป็นเหล็กใช่ไหมคะ ซึ่งมีสารแม่เหล็กอยู่ในตะปู ทำให้แม่เหล็กนั้นสามารถดึงดูดตะปูเข้าหาตัวของแม่เหล็กได้ค่ะ เพราะว่าตะปูนั้นมีสารแม่เหล็กค่ะ ซึ่งนะคะ การที่แม่เหล็กดึงดูดตะปูเข้าหาตัวแม่เหล็กได้นั้น ไม่จำเป็นต้องสัมผัสกันนะคะ แม่เหล็กจะดึงดูดวัตถุที่มีสารแม่เหล็กได้เท่านั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาทบทวนความรู้ค่ะว่าแม่เหล็กนี้สามารถดึงดูดวัตถุใดได้และไม่สามารถดึงดูดวัตถุใดได้นะคะ ดังตัวอย่างที่ครูยกมาค่ะ อ่า ให้นักเรียนนะคะ ลองดูภาพในหรือสังเกตภาพในสไลด์ที่ครูยกมาค่ะ และให้นักเรียนคิดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะถามนะคะว่าแม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุชนิดใดได้ค่ะ และไม่สามารถดึงดูดวัตถุชนิดใดได้นะคะ ระหว่างคลิปหนีบกระดาษและช้อนที่ทำมาจากไม้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ถูกต้องค่ะ แม่เหล็กนะคะ สามารถดึงดูดคลิปหนีบกระดาษได้ แต่ไม่สามารถดึงดูดช้อนไม้ได้ค่ะ เพราะว่าช้อนไม้นั้นไม่มีสารแม่เหล็ก จึงทำให้แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดช้อนที่ทำมาจากไม้ได้ค่ะ ค่ะ มาที่ตัวอย่างที่สองนะคะ ให้นักเรียนสังเกตในภาพค่ะ จะมีแก้วกับท่อนเหล็กนะคะ นักเรียนคิดว่าแม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุชนิดใดได้ และไม่สามารถดึงดูดวัตถุชนิดใดได้คะ อ่า ถูกต้องค่ะ แม่เหล็กสามารถดึงดูดวัสดุประเภท ประเภทใดเอ่ย ประเภทเหล็กค่ะ ส่วนแม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดวัตถุประเภทแก้วได้ใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแก้วนั้นไม่มีสารแม่เหล็กค่ะ จึงทำให้แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดแก้วได้ค่ะ เก่งมาก สรุปแรงไม่สัมผัสนะคะ แรงไม่สัมผัสเป็นแรงที่เกิดจากวัตถุหนึ่งกระทำกับอีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองนะคะ ไม่จำเป็นต้องสัมผัสกัน เช่นแรงไฟฟ้า แรงโน้มถ่วง และก็แรงแม่เหล็กค่ะ ซึ่งแรงแม่เหล็กนะคะ เป็นแรงไม่สัมผัสที่เกิดขึ้นระหว่างแม่เหล็กกับแม่เหล็ก หรือแม่เหล็กกับสารแม่เหล็กค่ะ ซึ่งแม่เหล็กนะคะ สามารถดึงดูดวัตถุที่ทำมาจากวัสดุที่เป็นสารแม่เหล็กได้แก่ นิกเกิล เหล็ก และโคบอลต์ค่ะ ซึ่งถ้าใช้การดึงดูดกับแม่เหล็กเป็นเกณฑ์นะคะ จะจำแนกประเภทวัตถุเป็นสองกลุ่ม ที่แม่เหล็กดึงดูดกับกลุ่มที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดได้ค่ะ และแม่เหล็กนะคะ เป็นแรงที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้โดยไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุค่ะ จึงจัดเป็นแรงไม่สัมผัสนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหา ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมีการบ้านในวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งหมด สอง ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามในหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เล่มหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยหก ค่ะ ให้นักเรียนทำข้อสองและข้อสามนะคะ โดยให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ตอบคำถามลงในสมุดค่ะ โดยให้นักเรียนลอกโจทย์และตอบคำถามลงในสมุดนะคะ หน้า หนึ่งร้อยหก นะคะ ให้ทำเฉพาะข้อสองและข้อสามค่ะ ซึ่งเก็บคะแนนทั้งหมด สิบ คะแนนค่ะ ค่ะ ในตอนที่สองนะคะ ให้นักเรียนสำรวจบริเวณบ้านของนักเรียน แล้วกากบาทลงในช่องวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้หรือไม่ได้นะคะ ให้บันทึกลงในตารางบันทึกผลต่อไปนี้ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เก็บ สิบ คะแนนค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ลอกตารางบันทึกผลการสำรวจลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนไปสำรวจบริเวณบ้านของนักเรียนนะคะ แล้วก็นำมาตอบลงในตารางบันทึกผลค่ะ ตัวอย่างนะคะ วัตถุที่ครูพบในบ้านก็คือกะลามะพร้าว ซึ่งกะลามะพร้าวนั้นเป็นวัสดุประเภทใดคะนักเรียน ค่ะ กะลามะพร้าวเป็นวัสดุประเภทไม้นะคะ ซึ่งทำ ซึ่งมาจากธรรมชาติใช่ไหม ค่ะ และกะลามะพร้าวนั้นไม่มีสารแม่เหล็ก ใช่ไหมคะนักเรียน อ่า ถูกต้องค่ะ จึงทำให้แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดกะลามะพร้าวได้นะคะ โดยนักเรียนนะคะ สำรวจมา ห้า ข้อค่ะ ซึ่งเก็บทั้งหมด สิบ คะแนนนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ให้นักเรียนลอกโจทย์ ลอกตารางบันทึกผลลงในสมุดนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะคะ ก็คือเรื่องของขั้วแม่เหล็กและแรงระหว่างขั้วแม่เหล็กนั่นเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ